สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาดูนะครับ สุนัข หางอยู่ตรงโคนขานะครับพี่น้อง นี่ มันมีอยู่ตัวหนึ่งเนาะ มันอยู่ที่โคนขาครับหางเขา นี่ครับพี่น้อง ดู นี่ครับ หางไปอยู่ที่โคนขานู่นครับผม น้องเขาคงเป็นมาแต่กำเนิดนะครับเนาะนี่ มันก็เป็นมาแต่กำเนิดแล้วล่ะ เพิ่งเห็นครับพี่น้อง ไม่เคยเห็น จริงๆก็มาขายปลาอยู่แถวนี้ประจำเนาะ แต่ไม่เห็นว่าความแปลกของเขาครับ นั่น ตัวอื่นก็จะหางอยู่ปกติเนาะ แต่ตัวนั้นจะพิเศษกว่าตัวอื่นครับ นะ ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะ ทำไมหางน้องเขาถึง เป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ครับ เรามาดูความแปลกของน้องเขานะครับผม นี่ครับ ไปแล้วน้องไปแล้ว ทุกตัวก็หางปกติดีเนาะครับนี่ ปกติทุกตัว แต่ตัวนั้นไม่รู้เป็นไร โอเคครับพี่น้อง พาพี่น้องมาดู สุนัขแปลกๆนะครับ ที่ว่า หางมันไม่อยู่ ที่ที่มันควรจะอยู่เนาะ มันก็ แปลกดีครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ